ฮัลโหล ผมขอชิมอีกทีได้ไหมฮะเพื่อความเพื่อความชัวร์ มาแล้วครับหอยหลอดปลอดสารนะครับแต่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่งนะฮะเพราะการเดินทางค่อนข้างลำบากนิดนึงนะครับมาที่ครัวคุณหอยนะฮะมันเป็นการ featuring แล้วก็ collab กันเองนะฮะระหว่างหอยหลอดปลอดสารแล้วก็ ครัวคุณหอยนะฮะหอยหลอดปลอดหอยหอยหลอดปลอดหอยโอเคเอาชื่อนี้แล้วกันนะครับวันนี้นะครับเมนูของเราเหมือนเดิมนะฮะวันนี้เราจะทำอะไรแซ่บๆกินกันนะฮะแล้วก็เป็นการ collab กันระหว่างนะฮะยำแล้วก็ผักวินฟาร์มเหมือนเดิมนะฮะเราใช้ผลผลิตของวินฟาร์มวันนี้ก็คือยำสับปะรดนะฮะ เออผมมองผิดนะมันไม่ใช่สับปะรดนะเนี่ยมันคือส้มโอใช่ไหม <laughs> ถ้าอย่างนั้นเปลี่ยนเป็นยำส้มโอแล้วกันนะครับเอ้ยชีวิตเราไม่ค่อยเป็นสับปะรดเท่าไหร่เลยนะฮะเป็นส้มโอแทนนะฮะวันนี้ส่วนประกอบเรามีนะฮะก็จะมีส้มโอนะฮะมีกุ้งหน่อยให้มีเนื้อมีหนังหน่อยนะฮะแล้วก็หมูสับนะฮะแล้วก็เครื่องยำนะฮะแล้วโดยเฉพาะอย่างยิ่งผมเพิ่งไปได้กินสูตรของภรรยาของคุณสมแมวมานะฮะเป็นยำแล้วใส่เส้นบุฮะเส้นบุนี่อร่อยมากๆนะฮะแต่เส้นบุเนี่ยลวกปุ๊บเนี่ยต้องต้องต้องกรอบๆหน่อยนะฮะอ่าถ้าอย่างนั้นเราลวกเส้นบุกันก่อนเลยนะครับสำหรับยำส้มโอนะฮะเขาบอกแป๊บเดียวเลยฮะ
แป๊บเดียวเลยค่ะพี่หอยใส่ในกระท้อนนะคะมันจะได้
อ่าปั๊บโอเคพอแล้วฮะแน่ <laughs> ได้แล้วครับเส้นบุหนึ่งหนึ่งชุดหนึ่งชุดเอาละหนึ่งชาม ว้าว นี่เตรียมไว้ก่อนเลยนะครับ อย่าลืมนะฮะวินฟาร์มนะครับวันนี้มีผักนะฮะฟิลเล่นะฮะ red coral แล้วก็ red oak ครับนะกินกับ ยำส้มโอ ถ้าไม่ให้เสียเวลานะฮะไม่เราเราจะทำอะไรสองสามอย่างในเวลาเดียวกันเราทำน้ำยำไปด้วยเลย ห้ามทักฮะห้ามทัก <laughs> ทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเหมือนเชียร์บอลยังไงก็ไม่รู้เขาเขาชอบกินเผ็ดนะฮะเอาล่ะ แล้วก็ เป็นน้ำตาล น้ำตาล เดี๋ยวดูออกมาอร่อยแน่นอนนะฮะทำน้ำยำไปก่อนนะฮะเอาผมอยากได้น้ำเดือดเดือดเลยนะฮะน้ำไม่ค่อยมีใครบี้ใครบี้ยังอ่ะ เขาเรียกอะไรนะคลึงก่อนใช่ไหม ใส่มาน้ำปลา อ่ะนี่นะฮะน้ำยำไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวคงต้องบี้น้ำตาลหน่อยเพราะเราใช้น้ำตาลปี๊บนะฮะ เราทำน้ำยำไปด้วยแล้วก็เดี๋ยวเราลวกไปด้วยเลยนะฮะผมผมชอบน้ำตาลปี๊บว่ะขอโทษที ขอโทษนะ ขอโทษ <laughs> หอมมากครับผมบอกเลยพริกเราหอมมาก เอาล่ะ กุ้งลวกกุ้งก่อน กุ้งหรือหมูก่อนดีกุ้งหรือหมูก่อนดี กุ้ง กุ้งค่ะตอบด้วยค่ะ ไม่ต้องห่วงฮะ ครึ่งพอนะ
จะอิ่มไหมอะคะ
หมายถึงเรา ทีมงานใช่ไหม เอาหมดเลยแล้วกันนะ <laughs> เอาเอาเอา ลวกก่อนอ่ะได้ได้ได้ เผื่อทีมงานด้วย นะฮะแต่กุ้งผมบอกได้เลยว่า ไม่ต้องลวกเยอะ นะฮะ บอกได้เลยว่าใส่กุ้งใส่กุ้งเยอะมาก เอาละ กุ้งวางไว้ก่อนต่อไปเป็นหมูสับฮะ หมูสับก็ สักกระชอนหนึ่ง หมูหมูหมูต้องเยอะ เฮ้ย ได้อยู่ได้อยู่ เหมือนคนบ้านะอยู่คนเดียว นะฮะ ถ้าใครอยู่บ้านไม่รู้จะทำอะไรก็เอาง่ายๆอย่างเงี้ยฮะแต่ที่สำคัญกินแล้วก็อย่าลืมนะ อันนี้ tie-in นิดนึงแล้วกันนะผักวินฟาร์มนะฮะสั่งได้ที่ ไลน์ แอดนะฮะ ไลน์ แอดวินฟาร์มไทยแลนด์ฮะ เมื่อครั้งที่แล้วนี่ลงไปปั๊บสองชั่วโมง ไม่มีใครโทรมาเลยฮะ <laughs> หมดโซเอา หมูพอไหมหมูหมูพอนะหมูไม่ต้องเยอะ <laughs> ชอบกุ้ง เอาละ เราจะใส่ กุ้งเข้าไป ใส่หมดเลยนะ <laughs> กุ้งเนี่ยค่ะหมูนี่อย่าพึ่งพี่อย่าพึ่ง เอาละแล้วก็หมูสับลงไป ไม่มีฮะ ไม่ต้องห่วงฮะ รอมันจะแน่น ไม่ต้องห่วงเลยครับผม ส้มโอใส่ทีหลังดีไหม หรือว่า ส้ม เดี๋ยวมันช้ำอืม มะเขือเทศ นะฮะหอมใหญ่ นี่ เอาเยอะไหมเอาเยอะไหมฮะ เอาละครับ ใส่นี้ไปแล้วเส้นบุฮะ อันนี้สูตรคุณ สมแมวนะฮะภรรยาคุณสมแมว เอางี้ผมมีวิธี เดี๋ยวผมบอกสักครู่ฮะ ทาดา กันไกล นะนี่มันอยู่ตรงนี้ มันอยู่ตรงนี้ อืมเรียบร้อย ส้มโอไว้กินตอนแก้เผ็ดได้ยินมาเฮ้ยมันจะไม่เป็นส้มมันต้องทำรายการใหม่เลยนะ มันต้องทำรายการใหม่เลยนะว่าเป็นยำเส้นบุอะไรอย่างนี้นะแต่ไม่ได้ฮะเรามีส้มโอแล้วแล้วเราก็ โอเค ยำคลุกเคล้ากันเข้าไป ปั๊บเสร็จแล้วก็ ส้มโอ ผมผมชอบชิ้นใหญ่ๆเป็นก้อนนะเป็นก้อนอันนี้ใส่ให้มันรู้สึกโดนน้ำยำนะโดนน้ำยำมันจะดีส้มโอจากที่ไหนฮะเนี่ย แม่กองไม่ซื้อปลาทูมาด้วยวะ <laughs> มันไม่เกี่ยวนครชัยศรีส้มโอบ้าอะไรส้มโอแม่กอง โอเค ชิมขอผมขอชิมอีกทีได้ไหมฮะเพื่อความเพื่อความชัวร์ ชิมน้ำยำเหรอ น้ำยำมันมันอยู่ในนี้ไปหมดแล้ว อืม อือ อร่อย บอกเลย อืม มันไม่เหลือที่เลยนะฮะกุ้งเยอะมาก อืม น่ากินว่ะเอาตรงๆนะเด็ดว่ะ ยำส้มโอ กับผักวินฟาร์มครับ วันนี้ก็มา collab กันอีกแล้วนะฮะสำหรับยำกับผักวินฟาร์มนะฮะวันนี้ผักวินฟาร์มก็จะมี red oak red coral แล้วก็ฟิลเล่ฮะวันนี้ก็คือยำแต่ผมไม่ค่อยเห็นส้มโอเท่าไหร่ แต่นี่ฮะมีฮะอ่ะชิมกันเลยดีกว่านะฮะ ผสมเส้นบุสักนิดนึงเมื่อกี้ทำกันอืมผมว่าเสน่ห์มันอยู่ตรงเส้นบุด้วย อืม อือหือ อืม อืมใช้ได้ ถ้ายังไม่สะใจก็ตักส้มโอมาจะได้เป็นยำส้มโอ อืมแต่พอได้ส้มโอไปอีกหน่อยอร่อยอร่อยนะฮะ เอาไว้กินยามว่างหรือแบบว่า ไม่อ้วนนะฮะ อืม ไอ้พวกยำกับผักเนี่ย มันเข้า โอ้ขอบคุณนะฮะสูตรของคุณภรรยาคุณสมแมวนะฮะ ที่ให้ เรารู้จักกับเส้นบุก แต่ต้องตัดซะหน่อย นะจ๊ะ อืม อืม อือหือเหลืองกรอบ อืม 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 จบตรงนี้ฮะ จบมากๆเลยหอยหลอดปลอดสารวันนี้ยำส้มโอกับผักวินฟาร์มนะครับอร่อยมากๆอย่าลืมนะฮะชอบ subscribe เลยแล้วก็ notification กระดิ่งแจ้งเตือนกันเลยนะครับขอบคุณมากครับ อร่อยมาก